นี่คือเรื่องราวบันทึกความภูมิใจของผมที่เกิดขึ้นในโรงเรียนวัดอัมพวันแห่งนี้
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งลงค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ของเรานะคะ
วันนี้ผมได้เรียนรู้พระบรมราโชบายด้านการศึกษาทั้งสี่ด้านของในหลวง คือ หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สาม มีงานทำ มีอาชีพ และ สี่ เป็นพลเมืองที่ดี ขออนุญาตครับ
ค่ะเชิญค่ะมีอะไรเปล่าคะนักเรียน
มีมะนาวมาขายค่ะ
อ๋อมะนาวมาขายมาจากไหนเนี่ยมะนาว
โรงเรียน
อ๋อ อ่านักเรียนชั้นอะไรคะเนี่ย
ชั้นป หกค่ะ
ปหกอ๋อหนู ก็เลยเอามะนาวมาขายให้กับคุณครู ในโรงเรียนด้วยใช่ไหมเอาถุงละกี่บาทคะลูกเนี่ย
สิบบาท
สิบบาทอุ๊ยทำไมถูกจังเลยอะได้ตั้งเยอะสิบบาทอ๋อ มีสมาชิกที่ทำกี่คนคะเนี่ย
หมดเลยค่ะ
ทั้งหมดเลยนะช่วยกันใช่ไหมลูกใช้เวลาใช้เวลาว่างเหรอตอนไหนอะคะดูแลยังไง
พักกลางวันค่ะ
พักกลางวัน สิบบาทเองเหรอ
ค่ะ
โอ้เอางั้นผอให้ให้ให้ไปเลยยี่สิบบาทนะคะอ่าขอบคุณค่ะ ขายให้หมดเลยนะ
ค่ะ
เอาเอาถุงไหนให้ผอขอบคุณค่ะ เอาเอาถุงเดียวพออันนั้นให้นักเรียนไป ตั้งใจเป็นกำลังใจให้นะทำความดีต่อไปนะคะ
การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาทั้งสี่ด้านของในหลวง มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันทำให้ผมและเพื่อนๆประสบความสำเร็จ สามารถเก็บผลผลิตจากชุมนุมที่ร่วมกันทำมาขายและทำให้มีรายได้ สิ่งสำคัญคือ พวกเราเกิดความภาคภูมิใจในตัวเองมากครับ ขอบคุณคุณครูที่สอนให้ผมรู้เกี่ยวกับนโยบายด้านการศึกษาสี่ด้านของในหลวง ซึ่งนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ขอบคุณชุมนุมเศรษฐกิจพอเพียงที่ทำให้ผมมีอาชีพ มีเงินออม สุดท้ายผมอยากบอกแม่ว่า แม่ครับ ผมมีเงินซื้อจักรยานไปโรงเรียนแล้วครับ